สวัสดีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับสู่คลิป gameplay ฟูจิโทระนะฮะร่างใหม่นั่นเองนะผมอยู่ใน ไอ ดี ของ Aroma โฟร์ อี นะฮะก็เลเวล แปดสิบ นะผมมาดูกันว่าฟูจิโทระนะฮะสายวิ่งสีขาวเนี่ยมันจะพอไหวไหมผมกับ meta ตอนนี้นะฮะก็ก่อนจะไปดู gameplay นะผมคลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดยซอมบี้รัดนะผมถ้าใครมาหาเดียวเพชรราคาถูกตั้งสิบบาทเนี่ยต้องซอมบี้รัดเลยนะผมแล้วก็ถ้าจะซื้อขายผ่านการปลอดภัยเนี่ยต้อง แอดเอเท่านั้นเลยนะฮะ โอเคมาดูเกมดีกว่านะผม ฟูจิโทระเนี่ยเหมือนน่าจะเป็นสายวิ่งที่น่าจะต้องเน้นที่ธงอย่างเดียวเลยนะแต่ว่าตอนนี้ขี่หินโงกุลไปก่อนเลยแล้วก็นี่ไงเรา ฟาดไปหนึ่งทีไม่เหมือนจะโดนแต่ว่าเสียธงไปนะธงกลางนะผมโอ้โหจบเลยฮะ <laughs> จบ จบเลยฮะ เปิดมาก็เดี้ยงเลยนะผม แต่ว่าทีมมีเลียวคุกิวนะผม น่าจะพอยื้อไว้ได้อยู่นะฮะ เชียโรมารอเกิดมาเป็นฟูจิไทหนึ่งรอบนะ มาละ จังหวะนี้ขี่หินไปแล้วครับเมฆสีทอง มาดึงธงข้างๆฮะ โอเคระหว่างดึงธงก็มีอุกกาบาตตกลงมาแต่โอ้โดนนี้โดนกราฟป่วนเจอกราฟนี่คือน่าจะหนักนะเนี่ย อู้แต่ได้คิวไปหนึ่งคิวนะผมถ้าเอ่อคิสรุได้นะ แต่ว่าตอนนี้ทีมอโรมานี่ ดึงธงกลับมาไม่ได้นะฮะอโรมาต้องเอาฟูจิระมาอีกหนึ่งรอบนะผม แล้วอีกฝั่งมาเป็นกราฟด้วยไงแล้วคือ ฟูจิระเนี่ยมันวิ่งขาวนะฮะโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยเกมนี้ ขี่เมฆสีทองไปแล้วฮะ พยายามดอทได้แล้วก็นี่ไง skill ไปหนึ่งที กราฟไม่ตายนะผมแต่ว่า ตอนนี้เสียเปรียบอย่างหนักเลยนะทีมโรม่า พยายามจะแอบมาดึงธงนะฮะ มี buff ความเร็วด้วยผมถ้ามี buff ความเร็วเนี่ยฟูจิระจะสามารถดึงธงไม่สนคนได้นะฮะ โอ๊ยโอ้โหแต่ว่าตายแล้ว <laughs> ไม่ไหวนะผมโดนฝนหลวงไปฮะ แต่ธงก็ไม่ขยับเลยยังสองต่อสามธงอยู่นะเหมือนฝ่ายตรงข้ามก็ไม่บุกมานะผม มีแต่สายหมัดสามตัวนะ อืมแบบนี้ไม่ดีนะหมายถึงว่าฝ่ายตรงข้ามอ่ะ อาจจะโดนพลิกได้นะผมไม่ยอมปิดห้าศูนย์นาทีนะ แล้วก็ขี่เมฆสีทองไปเลยฮะมาเจอกับ เรียวคุกิวนะผมแล้วก็ skill หนึ่งไปไม่ทันนะ โดนตัดเลือดด้วยนะผมดอนแล้วก็ดึงธงครับอุกกาบาตตก มาละ โดนไหมโดนโดนที่จะรู้อยู่ มันไม่นับว่าเป็น skill ไงแล้วก็ได้ธงมาแล้วฮะ เหลือแค่ให้เพื่อนมาช่วยกันกันธงนะผมตรงนี้ แล้วก็พยายามแอบไปดึงธงหน้าบ้านเลยฮะขี่เมฆสีทอง โอ้ยดึงเร็วด้วยครับดูความเป็นที่เป็นสายวิ่งนะผม มีอุกกาบาตด้วยฮะ แต่ว่าโดนกราฟอยู่ดีอะ แต่ว่ามี buff เนี่ยดึงธงไม่สนคนนี่ไง แล้วก็ skill ไปหนึ่งทีไม่โดนไม่เป็นไรฮะส่งเวลาให้เพื่อน เจ็ดหกอืม สาม สอง หนึ่งโอเค ได้อยู่นะผมก็ถือว่าชนะเพราะฟูจิโทระไปดึงธงนะ มาดูเกมที่สองนะผม เปิดมาก็เหมือนเดิมเลยฮะเมฆสีทองไปธงกลางฮะ ฝั่งตรงข้ามไม่มีสายวิ่งด้วยแบบนี้สบายครับผม แล้วก็ได้ธงกลางไปฮะโอ้โหแต่ว่าโดนอาคานะ กิวมาหนึ่งทีโอ้โหเกือบครึ่งหลอด โอ้ธงกลางไม่น่าไหวแล้วแบบนี้ แต่ว่ามีเรียวคุกกิวอยู่ไม่รู้เรียวคุกกิวไหวไหมอะ skill หนึ่งไปแล้วก็บินเมฆสีทองไป พยายามมาที่ธงบ้านนะผม มี buff ความเร็วก็แต่ว่าต้องถอยออกมาก่อนนะฮะเรียวคุกกิวสองตัวเลยฮะ เดี๋ยวหาจังหวะก่อนนะหัวโรมา จังหวะนี้ โอ้โหมันมันเฝ้าตัวละธงเลยอะเรียวคุกกิว พยายามจะ หาจังหวะนะครับผม skill สองก็ใกล้ใกล้มาแล้วฮะ แล้วก็ skill สองมาแล้วก็ซิ่งเลยฮะ เมฆสีทอง เหมือนว่าจะพยายามจะเอาธงแรกนะผมเพราะว่า เลือดมันน้อยปะนี่ไงโอ้โหแต่ว่าโดนคิซารุสกัดนะครับผม เลี้ยวกิวใกล้ตายแล้วเลี้ยวกิวธงแรกแต่ว่ามีปู่กราฟมาต้องถอยก่อนนะโอ้โหไม่ไหวจริงด้วยนะผมโดนบลูโฮไปฮะ แต่ว่าธงยังนำอยู่นะผม แล้วก็มีเลี้ยวกิวถึงสองตัวด้วยฮะ น่าจะกันธงได้สบายนะฮะ มา แล้วก็เมฆสีทองไปเลยครับผม ไม่มีใครกันธงบ้านนะอโรมาพยายามจะไปดึงธงหน้าบ้านศัตรูนะ ไม่มีใครกันจริงด้วยเดี๋ยวสนใจธงอื่นกันอยู่ แล้วก็ดึงเลย อุกกาบาตหล่น นี่ได้ธงไหมหืมปู่กราฟมันเห็นไง มี buff อยู่แต่ว่าดึงธงไม่สนคนได้แล้วแบบนี้เรียบร้อย แล้วก็ skill หนึ่งโอ้โหไม่โดนนะผม โอ้โหเอ้าได้ฆ่าเฉยเลย <laughs> ฆ่าปู่กราฟไปนะอุกกาบาต มันเจ็บอยู่นะอุกกาบาตอะ ถ้าเขาหาเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มา ธงนำสี่ต่อหนึ่งธงนะผม ฝั่งตรงข้ามทำอะไรไม่ได้แล้วด้วยความที่ไม่มีสายวิ่งนะ เอาแล้วก็ดึงธงไปเลยครับโรมาโดนฝนหลวงมาก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่อะ ดึงนะผมหลบหลังต้นไม้ไปไงคอมโบ ห้าศูนย์นะผม โหจะ skill หนึ่งแต่ว่าไม่ทันนะ ห้าสี่ สามสองหนึ่ง เรียบร้อยนะผม ถือว่าเป็นสายวิ่งที่เล่นได้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันดีกว่าโรเจอร์วิ่งดำหรือเปล่าผมใน meta นี้นะ มาดูเกมที่สามนะผม เปิดมาก็ไปธงกลางฮะเจอกับโรเจอร์นะ ได้ธงไหมได้ธงด้วยนะผม แต่ว่า จะตายแล้ว มันนัวอะไรกันตรงกลางก็ไม่รู้นะ แล้วก็เมฆสีทองมา ไปที่ธงดีนะผมแต่ว่าโอ้โหคิดรู้มันเห็นนะ แต่ว่าผมจะได้ธงอยู่แล้วเชียวนะผม อืมผมว่าสำหรับคนที่มีโรเจอร์ดำอยู่แล้วแล้วก็ไม่ค่อยมีเพชรเนี่ยก็เล่นโรเจอร์ดำไปก่อนก็ได้นะฮะ แต่ถ้าใครอยากจะหาอะไรแบบใหม่ๆผมแล้วก็เล่นได้นะแบบแค่เล่นได้นะผมก็ฟูจิโทระเลยผมสายวิ่งที่เล่นได้ใน meta นี้นะฮะ ฟูจิโทระเรียคุกิวอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าเจอกราฟเนี่ยน่าจะหนักนะ จะให้ดูแล้วนะผม ธงกลางฮะจะได้ธงกลางหรือเปล่าแบบนี้ มีน้องงูด้วยนะผมฝั่งตรงข้าม รอจังหวะอยู่เพราะคิซิรุมันเฝ้านะฮะ รอจังหวะแล้วก็ไปเลยฮะ พยายามมาที่ ธงดีนะผมแล้วก็ดึงเลยครับผมแต่ฝั่งตรงข้ามติดบูทฮะ ดึงเลยไม่สนผมแล้วก็ได้ธงมาด้วยนะผมแล้วก็ skill หนึ่งไหมจังหวะนี้ไม่นะโดดลงมาก่อนนะ แล้วก็ไปฮะไม่สีทอง เอามันดอสว่ะ ยังไงฮะจังหวะนี้ น่าจะปล่อยให้มันดึงนะ แล้วก็ skill หนึ่งไปโดนนะก็ดึงธงต่อครับผม เอา ล้มได้สวยนะ ก็ได้ธงไปนะผมคิดรู้ไม่มี auto dodge แล้วผมโดนอุกกาบาตไป อาโรมาพยายามจะซิ่งวนๆแถวนี้นะ ดึงศัตรูได้สองตัวเลยครับผม อุ้ยสวยเดี๋ยวกิวฮะ อู้แต่ว่าไม่ไหวนะผม แต่ว่าคิซิรุมันโดนตัดตัดเลือดนะ โอ้จังหวะนี้ยังธงนำอยู่นะผม เหลียคุกิวคืออยู่หมัดเลยนะฮะตอนนี้ โอเคอโรมาเอาฟูจิระมาอีกหนึ่งรอบนะฮะ แต่ว่าเหมือนจะเสียธงหรือเปล่าครับเสียนะผม โอ้เหลียคุกิวตัวเดียวกันไม่ไหวจริงๆนะ แถวนี้เราจังหวะพลิกเกมแต่ว่าโอ้โหมันดักนะผม หมาต้องไปงัดกับฮิซารุแล้วนะผมต้องดึงธงนี้ให้ได้เท่านั้นนะ แล้วก็ skill หนึ่งไว้โดนไหมไม่รู้ผมแต่ว่าดึงธงไปก่อนนะภาวนาให้เพื่อนดึงได้อีกธงหนึ่งนะผม หกห้าสี่ สามเหมือนจะไม่ได้นะผมแล้วก็เรียบร้อยนะโอ้โห โอเค ก็คลิป gameplay ฟูจิระเนี่ยก็ประมาณนี้นะผมก็ขอบคุณ Aroma โฟร์ อี มากที่ส่ง gameplay มาให้นะผมก็หวังว่าจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการสุ่มของแต่ละคนนะผมว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มดีนะผมก็ถือว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นได้นะก็ถือว่าเก่งแหละเล่นได้แต่ว่าไม่ได้แบบเทพทำลาย meta ขนาดนั้นนะเพราะเป็นตัวละคร legend นะผมโอเควันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ